สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motor อีกครั้งนะครับ วันนี้นี่เลยไฮไลท์เด็ดมาอีกแล้วนะครับ สวยๆมาอีกคันนะครับ ช่วงหลังนี่เราจะเจอขาวๆ เท่ๆ สวยๆ อย่างเงี้ยมาเยอะเลยนะ วันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นแบรนด์พรีเมียมของโตโยต้าคือ Toyota Camry ตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะโฉมล่าสุดที่วางจำหน่ายอยู่ในโชว์รูมนะ เปิดตัวในปี 2019 นะ รถคันนี้ปี 2019 เลยด้วยนะครับ แล้วก็ได้มาอยู่ในโชว์รูม The Exclusive Motor ของเราแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่า model change เลยนะครับ ตอนปี 2019 นะ สวยมากนะ แล้วก็ประวัติดีเจ้าของเดียวนะ ต้องบอกงี้ประวัติดีเจ้าของเดียวเลยนะครับ แล้วก็วิ่งน้อยด้วยนะ วิ่งน้อยมากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวที่ Model Change ปี 2019 เนี่ยมันมีอะไรที่ต่าง อย่างที่เราเห็นนะ ผมว่าที่เด่นสุดก็สีขาวนี่แหละ สีขาวเป็นสีที่ขายได้ดีมากที่สุดเลยนะครับ ของตระกูลแคมรี่นะ เป็นสียอดนิยมเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีขาว แล้วข้างในเนี่ยโทนสีดำด้วยนะ ตัดกันแบบสวยเลยนะ เหมือน Extremo เลย แต่ตัวนี้เป็น Camry Hybrid Hybrid เนี่ยจะเป็นตัว Range Top แล้วนะครับ ของตระกูล Camry นะครับ ดูจากด้านหน้าเลยนะ ไฟหน้าจะเป็น Daytime Running Light ตามสไตล์ของรถยุคปัจจุบันเลยนะครับ มี Projector Headlight ให้ด้วยนะ อันนี้ก็สวยงามนะครับ ด้านล่างเนี่ยผมว่าดีไซน์เขาเท่มากเลยนะเนี่ยกระจังด้านล่างเนี่ยใหญ่โตมากเลยนะครับ ที่ชอบนี่คือทำเป็นสีเทาตัดกับสีขาวแหมมันดูดีนะ แล้วก็ตรงกระจังหน้าเล็กๆเนี่ยตอนนี้กระจังหน้าก็เป็นเล็กจะออกแนวทรงสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะ ดูวัยรุ่นขึ้นเยอะนะครับ ก็จะเป็น gloss black สีดำตัดกันแบบ 3 สีเนี่ยดูสวยงามจริงๆ กระจังหน้าอย่างที่เราเห็นนะเป็นโลโก้ไฮบริดจะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะที่ใหญ่เบิ่มเลยนะครับสวยงามมากนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันตัวถังถ้าเราเห็นนะ มันจะดูแบบลิ่มลงอะ slope ลงเหมือนมี skirt ล่างในตัวเลยนะ สวยงามจริงนะครับล้อได้ 17 นิ้วนะไฮบริดนี่จะเป็นล้อ 17 นิ้ว เป็นลายโทนสีเดียวก็จริงนะ แต่ก็ดูสวยงามด้านข้าง มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยท้ายก็จะเปลี่ยนจากแคมรี่โฉมเดิมจะดูแบบสปอร์ตขึ้นอะโฉบเฉี่ยวขึ้นมีฝาท้ายแบบเหมือน ducktail ขึ้นมาเป็นตูดเป็ดขึ้นมานะ สวยงามนะพร้อมโลโก้แคมรี่โครเมียมใหญ่อย่างนี้เลย ข้างล่างเขียนไฮบริดนี่คือโลโก้ที่บอกถึงความแรงนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยผมว่าดีรุ่นนี้นะ ประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับ ข้างนอกเนี่ยนอกเหนือจากตรงนี้ที่เด่นๆ มากๆที่เราเห็นจากรุ่นใหม่ที่เห็นเลยคือตัวนี้ครับ เป็นตัวไฮบริดนะไฮบริดตอนนี้เหลือแค่ 2 รุ่น ก็คือตัวไฮบริดแล้วก็ไฮบริดพรีเมียมตัวนี้ไฮบริดธรรมดานะ แต่ก็มีซันรูฟมาให้เลยนะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะกุญแจอย่างที่เราเห็นก็จะเป็น smart key นะครับแล้วก็เป็น smart entry ให้ด้วยนี่นะเปิดล็อกปิดล็อกอย่างนี้เลยนะครับเอาละครับ โอ้โหข้างในที่ผมบอกนะสีดำหรูหราเลยแหละนะดูสภาพแบบนี้นะรถปี 2019 ประมาณ 3 ปีนิดหน่อยแต่ดูดิสภาพเบาะเบอะไม่มียับนะสวยกิ๊บเลยนะครับเบาะเขาดีไซน์เก๋ขึ้นนะผมดูแล้วแบบวัยรุ่นขึ้นอ่ะโฉมเก่าจะดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยแต่โฉมนี้จะดูวัยรุ่นขึ้นนะข้างในเป็นเน้นโทนสีดำก็จะสปอร์ตขึ้นแล้วก็มีคลิปเล่นออกโทนสีน้ำตาลทองนะครับเล่นแล้วก็มีตะเข็บเล่นโทนสีน้ำตาลทองด้วยคือดูแล้วเนี่ยทั้งหรูทั้งสปอร์ตเอางี้ดีกว่านะครับแล้วก็เบาะนี่เป็นเบาะไฟฟ้าแบบปรับแบบ8ทิศทางนะครับ นะพร้อมมีตัวดันหลังให้ด้วยอันนี้ดีนะดีมากเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนตามสไตล์ไฮบริดเลยจากรุ่นสู่รุ่นนะครับสตาร์ทเครื่องนี่ดูดิจอเข้ามาสวยโคตรเลยนี่เป็นกราฟิกสวยๆขึ้นมาอย่างนี้เลยนะแล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับอย่างที่เราเห็นนะครับรถคันนี้ปี 2019 นะครับไมล์เพียง 73,000 เองนะ 73,000 ถ้าตีไปเฉลี่ยรถ3ปีกว่าเนี่ยปีละ 20,000 โลอันนี้ถือว่าน้อยมากนะครับหน้าคอนโซลนี่จะเปลี่ยนเป็นโซนที่แบบค่อนข้างวัยรุ่นขึ้นเนี่ยที่ผมบอกนะเหมือนกับรูปร่างภายนอกนะครับแต่ดีไซน์ก็จะดูสวยงามนะเป็นแบบเหมือนเล่น curve เล่นโค้งอะไรสวยงามแล้วก็ลายไม้นี่ผมชอบมากเลยนะเป็นโทนสีออกโทนขาวเทานะเหมือน Lexus รุ่นปัจจุบันรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเล่นเป็นลวดทรงอย่างเงี้ยดูสวยดูมีดีไซน์อ่ะพูดง่ายๆนะไม่ทื่อๆเหมือนคอนโซลสมัยก่อนนะครับไอตัวคอนโซลด้านล่างก็จะเป็นวัสดุแบบนิ่มนะอันนี้ข้างบนก็นิ่มนะข้างล่างก็เป็นวัสดุแบบนิ่มมีการตัดเย็บเล่นตะเข็บด้วยโอ้โหสวยเนี่ยส่วนจอนะครับจอตรงกลางนี่อย่างที่เราเห็นนะครับจอก็เป็นจอแบบใหม่นะดูแบบกราฟิกเรียบง่ายมีภาษาไทยให้ด้วยนะสบายๆเลยนะครับเมนูเขามีเยอะแยะเลยนะเป็นเล่นเครื่องเสียงโทรศัพท์มีแอปต่างๆให้เล่นมากมายเลยนะครับเป็นระบบ T-Connect ด้วยอันนี้คือหมายถึงว่ายังไงรู้ไหม T-Connect เนี่ยก็คือรถใหม่ๆของ Toyota เนี่ยจะมีหมดเลยเวลารถหายเนี่ยตัวนี้เป็นระบบติดตามรถให้เลยนะแล้วก็มีระบบ SOS สามารถแจ้งไปที่ Toyota Motor ได้เลยนะครับก็มี call center นะไอตัวนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราเองเลยนะอันนี้สุดยอดเลยนะระบบ T-Connect เนี่ยนะครับส่วนแผนที่นะครับของตัว T-Connect เนี่ยคือเป็นระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับจะเป็นแบบเล่นแบบ Apple CarPlay Android Auto ได้นะก็สะดวกสบายเลยนะอันนี้ง่ายๆเลยตอนนี้ไม่ต้องมานั่งพึ่งแผนที่แบบโบราณของโรงงานอีกแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับเข้าเกียร์ถอยดูนะครับเกียร์ถอยตัวนี้นี่เราเห็นนะเป็นกล้องมองด้านหลังได้ด้วยนะครับปรับได้อีกแบบหนึ่งอันนี้มุมกว้างมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกล้องแบบมองหลังธรรมดาแหมจริงๆขี้เหนียวไปนิดนึงนะจริงๆน่าจะให้กล้องมองรอบมาด้วยอันนี้ก็ถือว่าเอาละโอเคนะถือว่ามีกล้องมาให้นะครับด้านล่างก็จะเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ Dual Zone นะ2โซนด้านซ้ายด้านขวาปรับแยกอิสระกันได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ผมชอบมากนะเขาเว้าทรงอย่างนี้ก็จริงนะแต่การใช้งานเนี่ยดีมากนะครับข้างล่างนี่จะมีเป็นนี่ power outlet 1ตำแหน่งแล้วก็ เป็น USB พร้อมกับ AUX ให้ด้วยอ๋อเนี่ยมันดีไซน์แบบล้ำดีอ่ะเก็บได้เรียบร้อยดีที่ดีกว่านั้นคือตัวนี้ครับเป็น wireless charger ให้ แล้วนี่นะ อันนี้ดูเรียบร้อยดีนะ แต่ว่าถ้าเวลาเราไม่ใช้เราสามารถหลบข้างล่างมีพื้นที่เก็บของให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วย ไว้ซ่อนของที่เราไม่อยากให้ใครเห็นนะ อันนี้โอ้ดีฉลาดดีไซน์ได้ฉลาดมาก ที่วางแก้วมี 2ตำแหน่งให้นะครับ ด้านหน้า เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะ 8 speed นะ อันนี้ใช้งานได้แบบชาญฉลาดมาก เพราะมีโหมดสามารถ shift แบบสปอร์ตได้ด้วยนะ บวกลบได้ด้วยนะ โหมดการขับขี่มี 3 โหมดให้นะครับ มีแบบ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะปรับง่ายตรงนี้เลยนะ พร้อมทั้งมี EV Mode ให้ด้วย อันนี้เป็นโหมดที่ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว อันนี้ก็สามารถปรับได้นะ เพราะเป็นรถไฮบริดนะครับ ก็วิ่งได้อยู่ไม่กี่สิบกิโลหรอก ใช้แบตอย่างเดียว ตัวนี้เบรกมือรุ่นใหม่นี่เป็นตัวเบรกมือแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะ ใช้งานง่าย พร้อมมีโหมด Auto Brake Hold ให้อีกนะ Auto Brake Hold นี่ก็รถใหม่ๆเดี๋ยวนี้ต้องมีหมดทุกคันอยู่แล้วนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน ดีไซน์ของ Camry รุ่นนี้สปอร์ต ตัวนี้พวงมาลัยก็เป็นแบบ 3 ก้านละ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะครับ มี voice control ได้ด้วยนะ โทรศัพท์ควบคุมตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือแบบ traffic alert นะ อันนี้ก็คือว่ารถที่มาด้านข้างเนี่ยเราสามารถมอนิเตอร์ได้ มีเสียงติ๊ดติ๊ดเตือนได้นะครับ RCTA นี่ rear cross traffic alert นี่ก็คือเวลาถอยรถเนี่ยเรามองไม่เห็นในด้านหลังเนี่ยมันก็จะสามารถเตือนเสียงเตือนให้ด้วย อันนี้เป็น parking sensor นะ จะ off จะ on อันนี้ก็คือนี่ผมกดไปแล้ว ตอนนี้กลายเป็นควบคุมม่านเนี่ยไม่มีปุ่มให้นะ ต้องใช้ควบคุมผ่านทางตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าแบบแหมมันจริงๆ น่าจะมีปุ่มให้อันนึงเหมือนรุ่นเก่าอ่ะดีอยู่แล้ว อันนี้กลายเป็นว่าต้องมาเข้าฟังก์ชันเขา ค่อนข้างใช้งานยากนิดหนึ่งพวงมาลัยด้านหลังก็จะมีเป็นแบบเรียกว่า paddle shift ให้ด้วยนะ ตัวนี้นอกจากใช้โหมดสปอร์ตแล้วสามารถ shift paddle shift ได้ที่ขอบพวงมาลัยได้ด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก้านพวงมาลัยรุ่นใหม่เนี่ยจะบอกเลยไม่ต้องเป็นพรีเมียมแล้วนะ ตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยปรับแบบไฟฟ้าแบบ Lexus เลยนะครับ นี่ปรับขึ้นปรับลงนะปรับเข้าปรับออกแบบ Lexus เลยเป็นแบบไฟฟ้าแล้วทั้งคันเลย อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ รุ่นเก่านี่เป็นแบบมืออยู่นะ อันนี้เป็นแบบนี่ไฟฟ้าหมด ฝาท้ายควบคุมตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดูแล้วแบบทุกอย่างเป็นแบบระบบไฟฟ้าหมดละเรียบร้อยนะครับ เพราะมี traction control ด้วย ที่ชอบก็คือตรงนี้ครับ sunroof นะ อันนี้เราเปิดให้ดูเลยนะ มีเฉดกันไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดซันรูฟได้จากตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ Camry รุ่นใหม่มีซันรูฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรุ่นไฮบริดเริ่มต้น ไฟตรงนี้เป็นแบบ LED ผมว่าดูแล้วหรูหราขึ้นเยอะนะ จากเดิมที่เป็นแบบหลอด อันนี้เป็นแบบ LED ก็เวลากลางคืนจะดูสวย พร้อมกระจกเนี่ย กระจกเป็นแบบออโต้กรองแสงตัดแสงอัตโนมัติเลย ดี พื้นที่ด้านหน้าประมาณนี้นะ โอ้โห ของเล่นเต็มไปหมดเลย จนอธิบายไม่ถูกใช้เวลาเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยสไตล์แคมรี่กว้างขวางอยู่แล้ว นี่ โอ้โห โคตรสบาย เนี่ยดูดิ ตำแหน่งที่ผมนั่งนะ legroom ยังเหลือเยอะมากเลย headroom ผมว่าจะเตี้ยลงมานิดนึงนะด้วยหลังคาเขาเนี่ยมัน slope ลง แต่ว่าก็พอนั่งได้นะแต่ผมว่า headroom เนี่ยติว่ารุ่นเก่าผมว่า headroom สบายกว่านะแต่ด้านหลังในการดีไซน์เนี่ยผมว่าเขามีดีไซน์มากขึ้นนะครับตัวเบาะนี่ก็จะดูแบบแหมรูปทรงก็สวยนะมองจากด้านหลังมาเนี่ยแต่ตรงนี้เอกลักษณ์แคมรี่ก็ยังมีอยู่นะครับก็คือการปรับเบาะต่างๆเนี่ยสามารถปรับจากคนนั่งด้านหลังได้เลยอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของแคมรี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ผมชอบที่บอกว่าลายไม้เนี่ยเขาเป็นลายแบบลายเส้นสีขาวเนี่ยสวยงามมีแอร์ด้านหลังให้ มี USB นะครับให้อีก2ตำแหน่งข้างหลังนะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ด้วยอันนี้ดีนะครับด้านหลังตรงนี้เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวเรียกว่ารุ่นเบื้องต้นนะของไฮบริดก็นี่ มีเป็นที่เท้าแขนเนี่ยยังไม่ได้เป็นปุ่มปรับไฟฟ้าเหมือนตัวพรีเมียมนะพรีเมียมมันจะมีปุ่มปรับไฟฟ้าด้วยสวยเป็นจอมอนิเตอร์เลยแต่ตัวนี้ก็เป็นที่วางแก้ว นั่งสบายนะที่เขาแก้ไขปัญหาให้ได้คือตรงนี้ครับด้านหลังตรงนี้เป็น trunk through เรียบร้อยแล้วถ้าเป็น Camry Hybrid ตัวเก่าเนี่ยทำ trunk through ไม่ได้นะเพราะว่าแบตเตอรี่เขาวางอยู่ตรงนี้มันก็เลยเปิดให้ทะลุจากด้านท้ายไม่ได้แต่รุ่นนี้ทำได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมแบตเตอรี่เขาวางอยู่ใต้เบาะนี่แหละครับใต้เบาะตัวนี้เป็นที่วางแบตเตอรี่เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยข้อดีมีเยอะก็คือเรื่องของอะไรการ control การควบคุมเสถียรภาพการขับขี่เพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงจะต่ำขึ้นน้ำหนักมันลงไปที่ข้างล่างเยอะขึ้นนะครับพร้อมกับตัวถังที่เป็น TNGA เนี่ยผมว่าขับดีตัวนี้ขับดีมากๆนะลองขับดูแล้วขับดีจริงๆนะครับขับดีกว่าตัวเก่าเยอะมากฝาท้ายนี่ เห็นไหมครับพอเราเอาแบตเตอรี่ไปวางไว้ใต้เบาะเนี่ยลึกเลยอันนี้ไซส์เท่ากับแคมรี่แบบเบนซินทั่วไปเลยนะครับใหญ่โตมโหฬารด้านล่าง เป็นที่เก็บแม่แรงและยางอะไหล่เนี่ยตัวชอบเลยนี่เป็นแบบ full size tire เลยนะอ้าวยังมีให้อยู่ครับโดยรวมโอเคอันนี้โอเคมากๆนี่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูนะผมชอบแคมรี่ตัวใหม่ตรงเนี้ย มันเป็นแบบดูแล้วแบบเป็นไฟฟ้าเลย เนี่ยเห็นไหม นุ่มนวลนะสวยแต่ว่าต้องเวลาลงต้องเอามือลงนะอันนี้ต้องเอาลงด้วยตัวเองแต่เวลาขึ้นเนี่ยแหมมันเหมือน แบบไฟฟ้าเลยนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน อันนี้ฝาหน้าก็เป็นแบบโช้คอัพนะแคมรี่ต้องเป็นโช้คอัพอยู่แล้วนะครับเครื่องเป็นรหัส A25A เครื่องยนต์ 2,500 cc นะเครื่อง 2,500 cc ก็จริงแต่มีแบตเตอรี่ช่วยเสริมนะแรงม้าให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ใช้สลับกับเครื่องยนต์นะตามสไตล์ไฮบริดอยู่แล้วแรงม้าสูงสุด 211 ม้าเลยนะเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่รวมกันเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยนะแรงบิดก็เยอะมากนะครับต้องบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยขับขี่ดีมากอัตราเร่งดีเลยแรงนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็ผมจะบอกได้เลยว่าแคมรี่รุ่นนี้เป็นแคมรี่ที่พัฒนาไฮบริดมาเป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะที่ใช้ระบบไฮบริดมันเสถียรมากนะจะบอกให้เลยว่ายี่ห้อไหนเรื่องไฮบริดก็สู้แคมรี่ไม่ได้ล่ะเพราะแคมรี่นี่คือต้นตำรับของระบบไฮบริดเลยนะที่ทำมาในเมืองไทยอ่ะอันดับแรกๆเลยนะครับมี Prius กับแคมรี่เนี่ยแหละแต่ Prius ตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วนะเหลือแคมรี่ตัวเดียวที่ยังทำไฮบริดต่อเนื่องเลย อันนี้ผมบอกว่าเลยการันตีเรื่องความทนทานความน่าเชื่อถือนะครับระยะยาวเนี่ยเขาการันตีแบตเตอรี่ไฮบริด10 ปีให้ด้วยรถคันนี้ปี 2019 แบตเตอรี่การันตีได้ถึงปี 2029 เลยอ่ะโอ้โหยาวมากๆนะไม่ต้องห่วงเลยทนทานหมดความกังวลนะแล้วก็ราคาขายต่อตอนนี้แคมรี่ไฮบริดดีนะคันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสีขาว สวยๆอย่างนี้ดูสปอร์ตเท่ๆอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูราคากันราคารถคันนี้เนี่ยยิ่งน่าสนใจยิ่งกว่าจุดอื่นเลยนะครับเพราะว่าราคาคันนี้เนี่ยออกห้าง 1,649,000 บาทเลยนะโอ้โหเกือบเกือบ 1.7 ล้านอะนะรถคันหนึ่งนี่เป็นแบบซูเปอร์พรีเมียมจริงๆของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแต่วันนี้ที่ Exclusive Motor รถ3ปีเศษเราขายเท่าไหร่นี่เลยครับ 1,249,000 หายไปแล้ว 400,000 เอางี้เลย หายไป 400,000 เต็มๆเลยนะได้รถอย่างเงี้ยสภาพแบบเนี้ยใหม่ๆอย่างเงี้ย warranty ห้างเนี่ยถ้าหมดไม่ต้องกังวลนะครับเรามี warranty ของ Exclusive Motor ให้1ปี 20,000 โลให้ด้วยนะคันนี้ให้เลยนะครับรถสวยๆอย่างนี้นะครับไม่ควรพลาดแล้วนะรีบมาจับจองเลยราคาก็ได้สภาพก็ได้ประวัติก็ดีนะหยุดสงกรานต์เราก็ยังไม่ได้หยุดซื้อนะซื้อไปเรื่อยๆรถสวยๆคุณภาพดีมีเข้ามาเรื่อยๆที่ Exclusive Motor ของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ